ให้การต้อนรับ พระท่านนายกรัฐมนตรี ครับตอนนี้ท่านก็จะ ตอนนี้เป็นจุดที่ท่านได้นั่งลงก่อนนะครับ เป็นจุดที่ท่าน รายงานโดยตรงริมแหล่งน้ำนี่ครับ ประมาณนี้ เราจะแสดงออกในทางที่ เป็นมิตรไมตรี นั่นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
มีใครที่เคยบอกอนาคตไว้ไหมว่าประเทศชาติจะเดินไปยังไง มีใครจะบอกไปไหมว่าจะมีรถไฟเกิดที่ไหน หรือบอกว่าไอ้เมืองเศรษฐกิจมันจะเกิดยังไง ถนนเส้นทางเราจะวาดอนาคตเหล่านี้ไว้ให้ ถึงแม้เราจะอยู่ได้ไม่ถึงตรงนั้น เราก็จะต้องวางพื้นฐานเหล่านี้ให้ใครก็ตามที่มาเนี่ยเขาบริหารไปแต่ถึงเมื่อเวลาแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงช่วยไม่ได้ ก็เรื่องของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ไปแก้กันเอาเอง ไปละ
กระตั้วแทงเสือนี่เป็นยังไงคะ
เฮ้ยไม่รู้จักกระตุ้นเสืออะไรบ้านี่ การแสดงของคนต่างจังหวัดของชนบทเวลาเขามีกิจกรรมอะไรมีกระตั้วแล้วมาไล่ เฮ้ย นี่ไม่รู้เรื่องเลยเว้ยเฮ้ย
4ผ่านท่านผอ.สำนักวรเกียรติมณีเกต